ທຸຍາໄດ້ໄໝລູກ ທຸຍາໄດ້ໄໝ? ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. โอ้ย เกิบบ่ใส่ มาลูก มาพี้ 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 มักแต่ใส่เกิบใหญ่ๆ นะ ທຸຍາ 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 ທຸ โอ้ย ยังบ่อยู่บ่นอนอยู่ ผ่อนเสียงให้แหน่กว่า อยากถ่ายคลิปเด้ เตรียมพาข้าวยังบ่มาพี่น้องเอ้ย
มา มา มา
เบิ่งนางหมูถ่าเด้อพี่น้องเด้
อ แม่งยังน่
ะ แก้
อย่ามาบังป้า
แก้
ไปหอบไปแพงแก้มพอแก้วไว้ลูกเอ้ย
ของแกงามมาไว้
เดี๋ยวมาจับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย พี่น้อง เคยนี่จบแล้วพี่น้องเอ้ย ยอพาข้าว แมงไม้บัดนี้ อันลาบเป็ด ต้มกระดูก ต้มซี้นพี่น้อง กับแจ่ว แล้วก็
ค่อยๆ ลูก เอาเกินมือจุ่มเลย มือที่จุ่มเลย อันนี้หวาน อันนี้หวานมัน
มีอันหน่อไม้ หมากบวบหนึ่ง หมากโมน้อย
มุทิตา มุทิตา
ลาบเคี้ยเคี้ยให้นึกว่าเสียงการ์ตูนนะ แซวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ลูกหลานหลาย
มันเด้ มันเด้
ผ่อนให้นึกว่าเสียงการ์ตูนนะเนาะ
โอ้ย มึงไต่โคมเซ็กแล้ว
แมงไม้ล่าไอ้ลูกแล้วสิอันนั้นได้บ่เลย
ต้องไต่มันพูดกินโลด เหืออยู่ดอก
ใช้ติเขาเนาะ เออ นี่
ไต่โคมบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แมงไม้
เออ คานไปหมู่
สบายดีพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกัน
สบายดีพี่น้อง
ไปแม่
มา มาพี่น้องมา
กินอะไรอะไรแล้ว
โอ้ย กูเจ็บหัวเด้
หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย
ไปกะฮู้อยู่เนาะ เดียวมาผ่านกล้องป้านี่ เจ็บเส้นเด้พี่น้องเอ้ย
หลายหลายคน
น้องอันนั้นน่ะน้อง
กินยังกะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
กินลูกชิ้นนี่
จะบ่ให้พ่อหวานนี่พ่อ มันให้น้องลูก มันบ่แม่นลูกชิ้น
ไปนั่งคาอีพ่อน่ะ มึงดูน่ะ
อย่าเอามาไปนะน้อย
ไส้อั่ว
หลับไปน่ะ มันบ่สิกินเนี่ยมัน
หลายคนพี่น้อง ซี้นกะ 250 คาบหนึ่ง
เสือก็บ่อิ่ม
เป็ดกะโตละอี เป็ดกะโตละคาบพี่น้อง บ่ว่ากัน หลายคนพี่น้องเอ้ย
เอา มันบ่แม่นลูกชิ้น กินยังต่อไป
มา เข้ามา
พี่โม ขี่รถพี่โม
มาแล้ว แล้ว
แต่คือบ่ไปทางเจ้าหวานนี่บ่สดบ่
ป้าโถ อีโมมันขี่รถได้นี่ อ่ะ ลูกเอาขึ้นนะ
พี่น้อง
จักนี่ยังพี่น้องเอ้ย ยังนี่เมื่อคืน
เออ อีหมูมันกำหูคือยังนี่มันขี่รถ
ยังเห็น
ลาบเป็ด แล้วก็แจ่ว แล้วก็ โอ้ย แมงไม้พุดพัดพุดพัดอยู่พี่น้อง ถ้าตาจ่อยกลับมาพี่น้องเอ้ย ยังบ่มาจักเทื่อ
เห็นบ่ เห็นบ่
จนเหลือพาข้าวพี่น้องเอ้ย
กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่อิ่ม
ลูกหลานหลาย อีหมูได้แม่
น่ะ อีหมูเสียเลย
เอ้า
ยกไปทางไหน
ตาย
แม่จำเอง
เสือเกิดกับป้าแล้วบ่
เอ้า โปโลมาแล้ว <laughs> ตัวป่วน บ่ถ่าตาจ่อย เฮาถ่ากินพร้อมตาจ่อยดอก
เอาไปทางมึงเนี่ย
ไอ้ซุมเธอหิว เมื่อๆ มาๆ พี่น้องเอ้ย เวียกบ่ปกติ สิได้มาอยู่นำลูกหรือบ่จักแหละ อยากแขกๆ แนวนั้นลูก มาพี่เรามาอยู่นำแม่ มาอีเรามาอยู่นำแม่ มา ขี่รถเบิ่งๆ มาลงมา ป้า ขี่รถอีหมูงามแท้ซัวนี่ ป้าโธ่ วืนวืน วืนวืน
โอ้ย เบิ่ง
หมูก็งามบ่
บ่เห็นอ้าย บ่เห็นอ้าย บ่เห็น
สักยาแม่เห็นบ่ ฮะ
ก็บ่บอกให้เลย
คือมาแล้วค่ะ
เบิ่ง
เอาไป มาประวัติ
มันจักยาไหนน่ะ เอก
มาเอาของมา ที่เขาล่างคน แม่ไปเป็นตาเหลืองมิ่งมิ่งอยู่
แม่ผีเขาล่างคนว่ะ
ว้าย ไปดูให้แก
กับแสงอันนั้นแหละ มันเหลือมมาดิ ผีเขาล่างคน เอาลูกอันนี้ นั่งรถลูก เพื่อนๆ ไป เพื่อนๆ ไป สวัสดีเด้อพี่น้อง
แม่
เอา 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 เอา
ถ้าถึงเราชงโตนี่แม่ป้อนเสมอแล้วล่ะ ทุกคนเราทุกคนอิ่ม
นี่เด้อป้า
บักเดียวก็ยังว่ากินบักละลายบักเฮิง
เด้อป้าบีให้ป้าคำเด้อ เออ บักหันบี
พี่ปอบ เพื่อนมากินอิ่มแล้วมันมากินอีกดอก
เออ มันกินที่ดอกกันนะ แม่ป้อนกับเขาอยู่ ว่ากันนะ
หมู
ไปหมูไปเห็ดน่าอร่อย
ออกมาลูก ออกมา
พี่บอบ
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าไปวนกล้องเดียว
นี่นะ
บอก เตี้ย เตี้ย
พี่บอบอะ
บอกมันใส่ถูก
นั่งกินข้าวอยู่ไงพี่ปอบ
ว้าย
นั่งกินข้าวมันจะพี่ปอบพี่โพ
ไปเลยมาเลย
โอ้ย ตาเป็นแสงตอบกับแสงไฟหั่นเด้ มันน่ะผีเขาล่างคนอีผล
มากินข้าวลูกอ่ะ
เอา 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 เข้าไปเนาะ
ยายเอ้ย เอา
แตกเลยจับกัว
มา มา เอา นั่นแหละ ขยันแตก ขนมเมียจะดี ขยันแตกเลยเมียจะดีเด้อ
เลยหลับ หลับ อันนั้นหายมึงน่ะหลับ ใจเด้อ ใจเด้อ มาขี่รถพี่ลูก ขี่รถพี่ลอยกินเองแล้วบ่วน บ่วน
กินดีๆ ลูก นี่ป้าเห็นไปตอนให้แล้ว กินโมงกินข้าวใส่
โอ้ย
นี่คำข้าวนะมือนะโมงใส่รถ
อย่าปากดังเลยลูก
อยู่บนเรือบ่ได้กินได้ข้าวเขาเอื้อยมาจะกิน
ข้าว คำใหญ่ ตอนละคำเด้อ เด้อ
อีแม่ป้อนเทื่อที่สองอะเด็กน้อย
มา มานั่งฟังกินลูก ลูก มา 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 มา
กุมลูกบ่แพ้พี่น้อง อะไรลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่
ฮัลโหล พี่บ๊อบ พี่บ๊อบ เจอเข้ามา
มาเพิ่นมา
ร้อยบ่อนจับมันหนึ่ง
อีร้อยได้ให้ตรงนั้น
มาแม่
เอ้า คำเขาเบิดแล้วบ่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้มารู้สึก
กัน ป้าออกมาไหมลูก เห็นนั่นน่ะลูกหลาน
ผี
ผีเพิงมาใส่บ่สมพล
มันกรอบ มันนั่งกินข้าวย่างๆ เลย
ผู้มึงดูพ่อเพิ่นจ้ะ
อ้าว
บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด
โอ้ ผี ผี เอ้ย ผี
อ้าย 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 โอ้ย ถ้าบ่อิ่มก็ไปเอามาเด้อ ลาบเป็ด
เอ้ย ผี ผี
น้องม่วงมาให้พ่อก่อน เอาลูกนะ แม่ไปเอาของกินก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว
ลืมแบ่งละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
หนึ่งโมงก็หัวเพื่อหายลูก
จักโมงแล้ววะ บ่พอเอาอีกเลย นอนแล้วบ่วะ
โอ้ย
มันนอนเฮิงอยู่แม่ ตอนแรกนี่แม่ ยาซะ
อะไร ขึ้นดูน้องวะ ขึ้นดูน้องลูก ลง ลง
หนังตัวแรกมาทำเดี๋ยวมา เอาอย่าง
อย่าไปเด็ดอูน้องลูก น้องสิไห้กลางคืนออกมา รอมันไห้ได้กลางคืนไปเล่นอูมันน่ะ มันนอนบ่หลับได้ค่ะ ออกมา บ่ห้ามน้องสินอนบ่หลับลูก ออกมา อีรอยมันสินอนบ่หลับ
ท่านน่ะเมียนอู
อีรอยมันนอนบ่หลับได้มื้อแลงน่ะ ไปเล่นอูน้องนะ
หมู่คันใหญ่มาละแม่ใส่อะ หมู่เอ้ย เป็นตากล้องให้แม่แน่ บ่ได้ละแม่ตีได้ลูกเอ้ย ป้านางสมคือนางอ้าแท้น่ะ
มาพี่หามกินข้าวมา
ป้า ป้าลูกป้า
มาพี่กุ้ง เร็ว โค้งมา
เอาหมู่อาสิปล่อยไปตามใจเธอ เดี๋ยวฉันก็สิปิดกล้องพอ ถ้ากินต่อพ่อมุทิตาพี่น้องเอ้ย มุทิตาสอแห้ง ถ่ายเขาเอาให้ ต่อกินกับพ่อมุทิตาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแลงอีกแล้ว
มีข่าวบ่อยากดีปานใดพี่น้องเอ้ย
ยังอันนี้
ลาบเป็ด
เลือด
ต้มเลือด สบายดีพี่น้อง มีข่าวบ่อยากดีปานใดพี่น้องเอ้ย ให้ลองมันก่อน ผลกวดตาจ่อย นี่ใช่ไหม บอกพี่น้องดูความกว้างความยาวมัน
นี่ฟังเพิ่นเขียนไว้พี่ คือไปใบนี้ คือนี่ เล่น เห็นบ่นี่
ใช่
นี่ 1.8 นะ
ความกว้างบ่นี่
ความยาว 1.8 ดิ
เออ
ตัวนี้ยาว ตัวนี้ใหญ่นี่
ใหญ่
1.5 1.
นิ้วมาไขลังพี่น้อง
ตัวสูงไปละ
ตัวสูงไขลัง ยาวบ่หนึ่ง
เออยาว 1.8
ยาว 1.8 เซนติเมตร
แม่นบ่สันติบ่
ซังตีที่ซังตี
โอ้ว่าถูกบ่
อืม
ใหญ่นี่
ใหญ่นะ 1.5 1.5 หรือ 1.9 เลย
เอ้ย
1.5 1.5 เซนติเมตรพี่น้อง คือซีเมนต์ตัวนี้
เห็นบ่นะ
แม่นเพิ่น
โอ้อันนี้เขาก็เบิ่งบ่เป็นไป
นี่ อยู่ทั่วทรงไขลังพี่น้องเลย ตามคำแนะนำของหมอนะให้ปาด
ใหญ่แล้ว
มันใหญ่
บอกเขาบ่ปาด
บ่ปาดย้อนว่า ติดโควิดเพราะว่าเขาอันห้องหมอเขาจะติดโควิดกวนให้แต่เขาจะบ่ปัวบอกสิว่า
บ่อันวันอื่นน่ะปัวอยู่พยานอื่นน่ะแต่ปาด
อย่างอื่นน่ะปัวแต่ปาดนะเขาบ่ปาด
บนตึกปาดนะเขาอันซ่อมแซมเด้เขาย้ายเครื่องย้ายของเขาแปลงใหม่เขาแห้ง
ตึกปาดนะเขาเตรียมโควิดนะบ่
อ๋อซ่อมแซมใหม่
อืม
เขาคือโอกาสนี้เลยซ่อมแซมเจ้ายังนะ
เกี่ยวอันเนี้ยและถ้าปาดแล้วก็จะเอาลงมาปาดอยู่ห้องหมอเมืองพี่น้อง
อันนี้อดได้ครับอันนี้มันบ่เจ็บกับบ่พาปาด
อืมพังๆไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
องค์หมอเมืองเขาบอกว่าอันนั้นเป็นไร
อืม เป็นกรอบก็โอเคอยู่
อันนี้มันเจ็บละจำเป็นเท่านั้นเขาบอกบ่มีวันปาดแล้วอยู่ของเขา
เว้าดังๆหน่อยอยู่หกคอบ่มันอิ่มอิ่มผู้พังพอดีรำคาญนะพี่น้อง
เจ็บโว้ยแต่3 โมงบ่ได้นอนว่าสิไปอะว่าสิไปฉุกเฉินแล้วปะ
คือบ่ไปฉุกเฉิน
โอ้ฝนตกบ่แห้งฝนตกจนฮอด6 โมง6 โมงแล้วเช้าแล้วเขาไปกดภายนอกเอา6 โมงแล้วก็อาบน้ำ7 โมงแล้วก็ไปกดที่ภายนอกไปฉุกเฉินเขาก็บ่พูดนะนะแบบนี้แหละ นอนโมงเข้าการปกติแหละ เขาเอามากวดอยู่ภายนอก
เพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
นอนก็บ่ได้ หากันนอนได้มื้ออันช่วงกินยานะ นอนกวดนะ
ให้แม่บ่นี่
ก็บ่ไข้แล้ว ช่วงนี้
จะกินข้าวเหนียวสิเจ็บบ่จักกินบ่ข้าวเจ้า
ลืมถาม ว่าคลำแน่
เพิ่นข้าวเจ้าเดี๋ยวมันเบา ของเพิ่นกินข้าวเจ้าบ่อยากแล้วมันติพี่น้อง
เจ้าบ่แล้ว
จังหน่อยเด็กอัน บ่มีแฮงสู้ก็มันยังสิไปกันใหญ่
เจ้าบ่เห็น
จังได แซ่บบ่ ลูกนอนแหละพี่น้องเอ้ย คนเด็ก เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเจ็บ เจ็บคนเดียว
นี่นะ
เจ้าคนหยำยัง ควันเตา
โอ้ยให้เสียงดังครับ
ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นบ่อนปาดเขาเปิดทับนะเจ้าได้ปาดแม่นบ่นี่
ในป้าแล้วเขาบอกให้มาแล้ว เขาส่งเป็นใบนั้นให้เลย แนวพร้อมนะ แนวพร้อมเขาเขียนใบ ผ่าตัดส่งไปห้องผ่าตัดได้แล้ว เออเขาไปบ่เปิด
ลองกินยาเบิดนี่พี่น้องค่ะยังเจ็บเลยมันไปปาดอยู่โรงหมอแกงกอก
งอเด้
กินต่อยังไง
ฮะ
ไปงอแล้วคันปาดนี่ยากแล้ว
มันยากก็เสียเวลาเสียงอเสียเงินแล้ว
อย่าลอกเงิน
อัน ไม่เสียเวลาตัวเขาจะไปเวียกกันแล้วอันตัวอันปาดแล้วมาพักคืนนะ เป็นเดือนเดือนปลายพวกผมจ้ะ แบบนั้นอีก
เดี๋ยวกินหักไม้เบิ่งก่อนพี่น้องกินหักไม้กินยาไปเบิ่งก่อน
ยาพื้นเมืองต้มยาพื้นเมือง กับยา ห้องหมอยายังว่าเขาอะยาห้องหมอยาหลวงบ่ ยาห้องหมอ นี่บ่
ยาเฮายาพื้นเมืองอันนี้ยาหลวง หากคอยว่าให้เศร้านี่บ่เศร้ามันใหญ่เติบมึงดูไอ้โกจะเห็นบักแจก
มันหมอท้อง หมอเขาแนะนำว่าไม่ได้กินน้ำหลายๆอยากให้มัน
อืม
ออกน้ำมัน ขออนุญาตนะพี่น้องออกในนี้
แต่ต้องกินน้ำหัวเสือ กินน้ำสะอาดไปซื้อน้ำหัวเสือมาแล้วมื้ออื่นแป๊บหนึ่ง ขนาดเราบ่ได้กินน้ำเลยได้พี่น้อง กินแต่น้ำบ่ได้กินน้ำสอกน้ำสางบ่ได้กินหยังค่ะ มันอยากเป็นเนาะ
อ๋อ
ให้เรื่องนักบ่ได้จ้ะ
อืม
แม่นบ่
ไม่ได้นะ น้ำลายแท้
น่ะ เฮ็ดยามได้เลย น้ำเบิด พอเลยพี่น้องยาวโพดละ
ว่าแล้วพี่น้องคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
อาการบ่อยากดีไปได้เลยพี่น้องบ่จ่อยแถมจ่อยลงแห้งอีก บ่ฮู้ว่าสิได้ผ่าตัดอีหลีหรือบ่พังไปพี่น้องเอ้ย